นิทานเรื่องราชสีห์กับหนู ในป่าลึกที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า มีราชสีห์เจ้าป่าตัวหนึ่ง นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมลำธารเล็กๆ สายลมอ่อนพัดผ่านปลายหญ้าไหวเบาๆ แสงแดดอุ่นส่องผ่านซอกกิ่งไม้ลงมา กระทบร่างของราชสีห์ที่นอนเหยียดยาวกล้าม เนื้อของเขาดูสงบนิ่ง แต่อัดแน่นด้วยพลังของสัตว์ผู้เป็นเจ้าป่า ในขณะเดียวกัน หนูน้อยตัวหนึ่งที่มีนิสัยซุกซนก็กำลังวิ่งเล่นไล่ใบไม้แห้งอยู่ไม่ไกล มันไม่ทันสังเกตเลยว่า เส้นทางที่มันวิ่งเล่นไปนั้น ใกล้กับร่างอันมหึมาของราชสีห์เข้าเรื่อยๆแล้วโดยไม่รู้ตัว มันก็เผลอไต่ขึ้นบนลำตัวของราชสีห์เหมือนเป็นก้อนหิน ธรรมดาด้วยความซุกซนและไร้เดียงสา ทันใดนั้น ราชสีห์รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างไต่ไปบนตัว ก็สะดุ้งตื่นขึ้นทันที เขาลุกพรวดคำรามลั่นป่า ด้วยความตกใจและไม่พอใจ เสียงคำรามนั้นดังจนฝูงนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้ บินหนีกระเจิงไปทั่ว ราชสีห์ตะปบลงทันที และด้วยกรงเล็บอันทรงพลังของเขา หนูน้อยก็ถูกกดไว้ใต้ฝ่ามือใหญ่นั้น มันตัวสั่นด้วยความกลัวดวงตา เบิกกว้างน้ำตาคลอ และกล่าวเสียงสั่นเครือว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดเมตตาไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด ข้ามิได้ตั้งใจล่วงเกินท่านเลย ข้าเพียงวิ่งเล่นโดยไม่รู้ว่าเป็นร่างของท่าน หากท่านไว้ชีวิตข้าวันหนึ่ง ข้าจะกลับมาตอบแทนบุญคุณของท่านให้จงได้ ราชสีห์มองหนูตัวจ้อยที่อยู่ใต้ฝ่ามือของตน พลางหัวเราะเสียงดัง เจ้าหนูตัวน้อย เจ้าจะตอบแทนข้าได้อย่างไรหรือ เจ้าตัวแค่นี้จะช่วยอะไร เจ้าป่าอย่างข้าได้ แต่เมื่อมองดูหนูที่ตัวสั่น และไม่มีทีท่าจะหนีราชสีห์ก็ใจอ่อน เอาเถอะ เมื่อเจ้ามิได้ตั้งใจ ข้าก็จะปล่อยเจ้าไปเป็นบุญ เขายกอุ้งเท้าขึ้น ปล่อยให้หนูน้อยวิ่งหนีไป หนูหันกลับมามองอีกครั้งด้วยแววตาขอบคุณอย่างสุดซึ้ง แล้วก็หายลับเข้าไปในพุ่มไม้ หลายวันต่อมา ท้องฟ้าขมุกขมัวลมแรง เริ่มพัดพาเมฆดำเข้ามาปกคลุมเหนือผืนป่าราชสีห์ออกล่าเหยื่ออย่างเงียบเชียบ สายตาเฉียบคมกวาดไปรอบๆ เพื่อหาสัญญาณของสัตว์เล็ก แต่เขาไม่ได้ระวังเท่าที่ควร บริเวณหนึ่งของป่ามีนายพรานมาดักวางกับดักไว้ ทันใดนั้น เมื่อราชสีห์ย่างกรายผ่านเถาวัลย์ที่พรานดัดแปลงเป็นบ่วงเชือกก็สะดุดเข้ากับขาของเขา เสียงสปริงปล่อยแรงดึงกระชากร่างของเขาขึ้นกลางอากาศ ตาข่ายหนาเกี่ยวรัดแน่นหนา ราชสีห์ดิ้นรนสุดแรง เสียงคำรามดังลั่นไปทั่วป่า แต่ยิ่งดิ้นเท่าไร เชือกก็รัดแน่นขึ้นเท่านั้น เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แรงของราชสีห์เริ่มอ่อนลง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและหมดหนทาง เขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่ง ตนเองจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ หนูน้อยตัวเดิมที่เคยได้รับความเมตตาจากเขากำลังหาอาหารใกล้บริเวณนั้น เมื่อได้ยินเสียงคำรามก้อง มันก็จำเสียงได้ทันที นั่นเสียงของท่านราชสีห์โดยไม่รอช้า หนูก็รีบวิ่งฝ่ากอหญ้ากระโดดผ่านรากไม้ และหินผามุ่งหน้าไปยังจุดที่เสียงคำรามดัง มาจนพบร่างอันใหญ่โตของราชสีห์ที่ติดอยู่กลางอากาศ หนูไม่รีรอ มันรีบปีนขึ้นไปบนตาข่ายแล้ว เริ่มกัดเชือกทีละเส้น ทีละเส้นแม้จะเหนื่อยและใช้เวลาแต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจสุดหัวใจ ในที่สุดเส้นเชือกหลักก็ขาดลงทำให้ตาข่ายหลุดจากกัน ร่างของราชสีห์ตกลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย แม้จะอ่อนแรง แต่เขาก็มองไปยังหนูน้อยตัวนั้นด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะช่วยข้าได้จริงๆ หนูยิ้มเล็กๆ แล้วตอบว่า ข้าเพียงทำตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ทั้งสองยิ้มให้กันแล้ว เรื่องราวแห่งมิตรภาพระหว่างผู้ยิ่งใหญ่กับผู้เล็กน้อย ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาในป่า ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่าดูถูกผู้ที่ด้อยกว่าตน เพราะในบางครั้ง ผู้ที่เราคิดว่าไม่มีค่า อาจเป็นผู้ที่ช่วยเหลือ เรายามคับขันได้ ความเมตตาที่เราให้ผู้อื่นอาจย้อนกลับมาช่วยเราโดยไม่คาดคิด มิตรภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือพละกำลัง แต่อยู่ที่ความจริงใจและความซื่อสัตย์